Historia que tú hiciste, historia por hacer. Hola สวัสดีครับ ชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผม สมต่วย วัยรุ่นชุดขาวครับ ไปออกทางเก่งซะแล้วนะครับ กับเจ้าหนูวินิซิอุสจูเนียร์ในแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บ้านของลิเวอร์พูลหรือว่าแอนฟิลด์ความโดดเด่นสปอตไลท์เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะจับจ้องไปที่ใครไม่ได้ครับ ถ้าไม่ใช่คนนี้นะครับ นั่นก็คือดาร์วินนูนเยสแฮ่แกล้งเล่นนะครับ เป็นเจ้าหนูวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริดเรานั่นเองสำหรับใน line up วันนี้นะครับวินิซิอุสจูเนียร์ก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทางด้านปีกซ้ายที่เจ้าตัวถนัดเช่นเคย ในช่วงต้นเกมครับวินิซิอุสจูเนียร์ก็ยังไม่ได้แผลงฤทธิ์มากมายแต่อย่างใด ต้นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการ press ที่หนักมากของทางลิเวอร์พูลและก็ทำให้เรอัลมาดริดเนี่ยต้องเสียประตูไปก่อนถึง สอง ประตูในช่วง สิบห้า นาทีแรกนะครับ เป็นจังหวะที่ซาร่าเปิดมาให้ดาร์วินนูนเยสยิงในนาทีที่ สี่ และเจ้าตัวซาร่าฉกฉวยความผิดพลาดของทีโบกูตัว จิ้มเข้าไปเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สิบสี่ นะครับ แต่หลังจากที่ลิเวอร์พูลยิงเรอัลมาดริดไป สอง ประตู ก็เหมือนไปปลุก ดี เอ็น เอ ปลุกพลังเจ้ายุโรปของเรอัลมาดริดขึ้นมา โดยที่พลังที่เกิดขึ้นนี้ได้เริ่มจากตัวของวินิซิอุสจูเนียร์เป็นคนแรก ลูกแรกของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ เป็นลูกที่เล่นกับคาริมเบนเซม่าชิงกันนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นครับวินิซิอุสจูเนียร์ก็พลิกบอลใช้ความคล่องตัว หันไปทางผู้รักษาประตูอย่างอาริซน ในขณะที่กองหลังของลิเวอร์พูลนั้น ยืนอยู่ในกรอบเขตโทษเยอะมากๆ แต่วินิซิอุสจูเนียร์ครับก็ยังหามุมที่เหลืออยู่น้อยนิดเนี่ยปั่นเข้าเสาสองไปอย่างสวยงามครับ เป็นสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เรอัลมาดริดตีไข่แตกในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงแม้ในช่วงเวลานั้นนะครับ จะมีการบาดเจ็บของดาบิดอาราบา แบ็กซ้ายที่ต้องให้นาโชลงมาเล่นแทน แต่ก็มีข้อดีครับ นาโชก็สามารถรับมือกับซาร่าได้ดีเลยทีเดียว และหลังจากนั้นไม่นานครับ วินิซิอุสจูเนียร์ก็ใช้ความขยันของตัวเองครับ วิ่งไล่บอลเป็นลูกส่งจากเฟเดริโก บาเวเดแทงทะลุมาแต่โกเมสก็คืนบอลให้กับอาริซง แต่ด้วยความขยันของวินิซิอุสครับ วิ่งตามบอลไปเพื่อไป press อาริซงเบเกอร์ และทางอาริซงเบเกอร์ครับ ส่งจังหวะแรกแต่บอลเจ้ากรรมครับ มาติดที่ขาวินิซิอุสจูเนียร์และบอลก็เด้งย้อยกลับเข้าสู่ประตูของทางลิเวอร์พูลกลายเป็นสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง อย่างสวยงามครับ วันนี้กูตัวพลาดแต่ก็มีอาริซงเบเกอร์เป็นเพื่อนกันครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปในสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ เปิดมาครึ่งหลังได้แค่ สอง นาทีครับ วินิซิอุสจูเนียร์คนเดิม ที่วันนี้โชว์ฟอร์มได้โดดเด่น และมีพลังแฝงถ้วย ยู ซี แอล ในตัวอย่างมากมาย ก็ได้เรียกฟรีคิกครับ อยู่ในบริเวณด้านข้างของกรอบเขตโทษฝั่งลิเวอร์พูลและคนที่ทำการเปิดฟรีคิกนะครับ นั่นก็คือลูก้าโมดริชครับ เราจะเห็นได้ว่า ทัพหงแดงเนี่ยไปยืนอยู่กันหน้าประตูค่อนข้างเยอะครับ เพราะกลัวว่าลูก้าโมดริชจะยิงหรือยัดเข้าไปเลยนะครับ แต่กลายเป็นว่าลูก้าโมดริชครับเปิดย้อนกลับมาด้านหลังสักนิดนึงครับ และเป็นเอแดร์มิลิเตาวิ่งอ้อมมาหม่งเข้าไปอย่างสวยงามเป็น สอง ประตูต่อ สาม อย่างรวดเร็วในครึ่งหลังครับ สาม ประตูที่ว่ามานี้วีนีซิอุสจูเนียร์นะครับยิงไปถึง สอง และเรียกฟาวล์เป็นฟรีคิกได้อีก หนึ่ง ลูกนะครับ ต่อมาครับช่วงนาทีที่ ห้าสิบห้า ของเกมเบนเซม่าครับเล่นกับโรดิโก้ชิงกัน สอง คนสุดท้ายบอลกลับมาที่เบนเซม่าเลือกที่จะยิงไปเสาไกลแต่บอลแฉลบครับมีโชคนิดหน่อยทำให้บอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเป็นสกอร์ สอง ประตูต่อ สี่ ลูกนี้จะเป็นลูกเดียวที่ไม่มีส่วนร่วมของเจ้าหนูวินนิซิอุสจูเนียร์และลูกสุดท้ายปิดกล่องอย่างสวยงามครับ ลูกนี้เนี่ยเราก็ต้องให้เครดิตกับทางลูก้าโมดริชนะครับที่ไปตัดบอลมาจากฟาบินโญ่ครับและใช้สปีดความเร็วที่อายุทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆครับอายุ สามสิบเจ็ด เนี่ยบอกเลยว่าแกล้งๆครับแกล้งอายุ สามสิบเจ็ด นะครับพอตัดบอลได้ครับเจ้าตัวโมดริชก็กระชากขึ้นมาแล้วก็จ่ายไปที่วินิซิอุสจูเนียร์ก่อนที่วินิซิอุสจูเนียร์จะแอสซิสต์จ่ายให้กับเบนเซม่าไปโชว์เหนือในการล็อกหลบผู้รักษาประตูอย่างอาริซอนเบเกอร์และมีความใจเย็นมากๆนิ่งมากๆก่อนที่จะเลือกยิงเข้าเสาแรกผ่านกองหลังที่ไปบล็อกอยู่ในประตูเข้าไปอย่างสวยงามจริงๆครับก็กลายเป็น สอง ประตูต่อ ห้า ครับและจบไปในสกอร์นี้เลย
เรอัลมาดริดเอาชนะลิเวอร์พูลไปในบ้านในสกอร์ถึง สอง ประตูต่อ ห้า
ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกครับจากที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าเป็นเกมที่เดือดมากๆนะครับช่วงต้นเกมก็เป็นช่วงเวลาของทางลิเวอร์พูลครับแต่หลังจากนั้นพอลิเวอร์พูลมาปลุกให้ทางมาดริดใช้พลังแฝงในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้นครับก็เป็นเรอัลมาดริดโชว์ครับยิง ห้า ลูกรวดเอาชนะกันไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวแต่พอยต์อย่างที่ผมบอกไปครับวันนี้สปอตไลท์จะจับจ้องใครไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่วินิซิอุสจูเนียร์นะครับเพราะจากทั้ง ห้า ประตูที่ทางเรอัลมาดริดได้เนี่ยเจ้าตัววินิซิอุสจูเนียร์มีส่วนร่วมไปถึง สี่ ประตูเป็นประตูของเจ้าตัว สอง ลูกเรียกฟรีคิก หนึ่ง ลูกและหนึ่งแอสซิสต์ปฏิเสธกันไม่ได้จริงๆครับว่าในยุคนี้ที่หลายๆคนมองว่าหลังจากโรนัลโดกับเมสซี่เลิกเล่นกันไปแล้วนั้นก็จะเป็นยุคของเอ็มบัปเป้และฮาลันด์แต่อย่าลืมไปนะครับว่าก็ยังมีตัวเลือกที่สามที่จะคอยเข้ามาแบกยุคต่อๆไปอย่างวินิซิอุสจูเนียร์เช่นกันครับแล้วเพื่อนๆชอบกันไหมครับวินิซิอุสจูเนียร์สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ